หัวความนะครับนิสัยดี
แม่อยากลูกบ่
ความหนาความลึกหนอกกว้างครับเนี่ย
แม่อยากลูกเนาะ
แม่อยากลูกมีแล้วผสมไว้แล้วครับนี่
ผสมบักใดนะ
ผสมแล้วกับช็อกโกแลตไว้ครับ
ช็อกโกแลตบ่
อ่าได้หนึ่งเดือนแล้ว
หนึ่งเดือนแล้วบ่
อ่าผ่านรอบแรกพี่น้องครับรอรุ่นรอบสองครับ
รอบแรกผ่านแล้วเนาะ
ความหนาลึกไม่เห็นขายร้อยสี่สิบสอง เออ
ร้อย
นี่ครับพี่น้อง ขายร้อยสี่สิบสองครับเมืองกกหางครับพี่น้องง้อจับได้ใบได้ชุ่มมองครับนี่ความหนาความลึกไม่เห็นครับรับประกันตับนี้นะครับ อ่า
สมช็อกโกแลตเนาะ
อ่าความหนาความลึกสีนี่สีตลาดครับมือลึงชัดเจนครับนี่
น้ำรางได้เนาะ
ใต้น้ำรางโอเคครับพี่น้อง
ยาวหอดพับเลยเนาะโอ้เขาทาอยู่โคกหางไง
ครับ ตัวนี้เปิดให้ราคาพี่ราคาน้องแบ่งปันเลยครับนี่ เปิดลักซี่พี่น้องสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนี่
ลักซีบ่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนาะ
อ่าครับงอลักซี่แต่อยู่บางเอื้อนต้องมีหากว่าครับพี่น้องนี่
อ่า
อยู่กับพ่อพี่เป้รับประกันตำหนิให้เหมือนเดิมอ่าครับพี่น้อง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เขามาติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับพี่น้องเพื่อ
เดี๋ยว เห็นได้หลายคนเนาะ
วงการงัวเฮาครับเพื่อวงการงัวของเรานะครับเออ
เออ ผมก็มาถ่ายทุกวันจันทร์กับวันวันศุกร์นี่แหละใส่รับประกันทุกอย่างน้องเนาะ
ครับผมครับผม อ่ารับประกันรับประกัน
ขาโทขาถอนหางดงหางดอก
โอเคครับรับประกัน
หัวด่างซี่โครงรุดเนาะ
โอเคครับ
รับประกันทองเดี๋ยวเด้อพี่ทายโครงสร้างยาวๆก่อนผมอ้อมก่อน งัวเพิ่นก็สิอยู่ด้านหลังนี่แหละครับซุ่มเพิ่นนั่นล่ะจุ่มเพิ่นน่ะ เออเพิ่นกำลัง ทีมงานหน้าเขื่อน ทีมงานในห้อยเป้ห้อยสัญจร เออสวยๆครับเอาราคาทวนไหมน้องๆ
เอาราคาเปิดไว้นะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับส่งฟรีให้ร้อยโลด้วยพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
ครับผู้ใดสนใจนะครับ
อ่า
ติดต่อมึงรูปเพิ่มเติมทาง Facebook นะครับโจโจน้ำหอยปั่นนะครับหรือสิเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง พี่เป้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายเป้ให้ให้มาเด้อนะเป้เด้อมื้อนี้ครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องผู้ใดเออผู้ใดสิซื้อไปขุนไปเฮ็ดครับดิกินข้าวปลาพี่น้องตัวนี้ราคาน่ารักแห้งครับ
ตัวหน่อยเนาะ
หมื่นห้าพันครับดิ
หมื่นห้าพันเหรอ
เออครับคันนี้ขอเดียวนี่ผมมีรถครับตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์สีดำอ่าน้ำเขาเรือลอยครับ
บักยังนี่บักยังนี่ เดือดร้อยบ่
อ่าเรือลอยจากกัมพูชาอ่าเรือลอยจากกัมพูชาครับตัวนี้
<laughs> เออน้ำเขาเนาะ
อ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้สุดยอดครับผมจะเอาไปขุนนะครับจะเอาไปขุนหรือว่าจะเอาไปพอพันธุ์อ่าโอเคเดี๋ยวจะมาครับเอาเดี๋ยวให้มึงรอๆเท่ๆครับตัวหนึ่งนี่ลูกชาย
เออ แต่แต่มัก สายสายสาย
เค เอฟ สามหนึ่งเอา มีใบมีหลอดครบครับตัวนี้
ตัวต่อไปเนาะ
อ่าตัวต่อไปเราคตพ่อพันธุ์นะครับ
พอพันเนาะลูกลูกยังกะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
พ่อดังแห่งยุคอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
อ่า
นี่ครับ นี่เลี่ยมตัวสวยๆครับ
แดงจนเหลื่อมตาเนาะ
ครับผม
เอออนาคตไปจะเอาเป็นพอพันเนาะ
อ่าผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงพ่อพันธุ์ เลี้ยงพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับพี่น้อง
เบิ่งทายื่นครับ
นี่ครับ
ขาต้องนิ่งเนาะ
ขาตรงนี้ครับไข่หำดำด้วยพี่น้องเอา
พายมันบำบ่เออ
ไข่ดำครับพี่น้องอ่ายืนเฉยๆยืนรอ
เปิดจะได้เป้ตอนนี้
อ่าตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าครับ
โอ้ราคาพอฟังอยู่เนาะ
อ่าราคาน่ารักราคาอนาคตครับพี่น้องตัวนี้เลี้ยงไว้คุ้มฝูง
ราคา อ๋อ
บ่ผิดหวังแท้แน่นอนนะครับพี่น้องนี่ผู้ใดหาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเลือดค่อนข้างที่จะสูงอ่าเล็บเล็บดีนะครับพี่น้องเมืองเล็บครับ
อนาคต ยื่น ขายื่น
เล็บมานะครับสวยอ่าพี่น้องนี่
สวยสวยสวย
มองง่ายๆครับ อ่าบ้องรับรับบ้องตรงดีครับ
ห่วงใหญ่เนาะ
อ่า เป็นเป็นง้อเชื่องครับพี่น้องนี่เลี้ยงไว้
เบิ่งท่ายืนเนาะ
อ่านาสวย
อ่าสวยท่ายืนเนาะ
อ่า นี่ครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
สวยสวยสวย เป็นราคายังต่อรองกันได้อยู่เนาะ
อ่า ราคาต่อรองได้บ่ใกล้ส่งฟรีครับไปกี้เขาแรกน้ำก็ได้พี่น้องอ่า
เออได้ยินเต็มหูเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเดี๋ยวถือเราไปหาโอเคครับ
มากระจังโทรหาในห้อยเป้เนาะเอาทวนเบอร์มาอีกน้อง
อ่าผ่านทางครับ ครับศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์ห้าสามสองสี่สองครับพี่น้องศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์ห้าสามสองสี่สองพี่เป้ครับผมขอบคุณครับ
อ่า ครับ ปัจจุบันนี้เปิดอยู่ท้ายท้ายสนามเด้อพี่น้องเด้อโคมแม่ลูกครับ โคมแม่ลูก แม่นี่แดงงามเนาะ
ครับผม
แดงจนแสบตาเลยพี่น้องเด้อ
งามครับ
งัวอยู่หลังสนามครับ เออลูกมันอยากห้นห้นหน่อยนึงเด้อห้นอยากห้น
อ่ามาพี่ลูกมาพี่
มามา เปิดโคมแม่ลูกครับอ่าลูกบักไดนี่น้องนี่ ลูก ลูกบักไดนี่
เอ่อลูกเพิ่นใบหายครับ
ใบเสียบ่
ครับผมก็เลยบ่บอกดอกว่าเป็นผู้ใด
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นลูกบักไดเนาะ โอ้ยงามว่ะสีแดงงามเลยพี่น้องเด้อ
ครับสีงามทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
สีนั่งทั้งแม่ทั้งลูก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายโครงสร้างก่อน อ้าวขี้แตกแล้วโครงสร้างใหญ่เนาะสูงว่าเนาะไทยน้องเนี่ย
สางไงครับนอก ประมาณเอ่อร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเนาะ
ครับผม
อาดลูกงามว่ะ เดี๋ยวถ่ายลูกก่อน โครงสร้างครับได้แข้งขาดี น้ำรางยาวจนหอดพับหน้าเลยเนาะยาวสะดือเพิ่นน่ะนะยาวจนหอดพับหน้าเลยงามงามกันอยู่ครับ เออ สวยสวยสวยงัวแม่นี่สวยเปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
เปิดอยู่
อยากได้อะไรมาไหน
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดราคาน่ารักเนาะ
ครับผม ครับ
บ่แพงครับราคาพอฟังได้เด้อพี่น้องเด้อเจ็ดหมื่นเจ็ด
ราคาชาวบ้าน
บ่ฮู้แต่ว่าลูกเพิ่นลูกสายพันธุ์หยังเนาะ แต่ว่าคันบ่ เอส เค กับ ซี วาย เด้อผมผมแนมมึงแล้ว
เขาเจะบอกว่าสามหนึ่งเลยแต่ว่ามันเพิ่นว่า
เค เอฟสามหนึ่งบ่
ครับเพิ่นว่าใบมันหายเพิ่นว่า
โอ้เป็น เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ใบใบเสียนะ
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็คืออยู่ดอก
ลูกก็งามเด้อ หน้าตาได้อยู่ เค เอฟ สามหนึ่งครับส่งสิเป็นแนวนี้เนาะ
ครับ
ขาเพิ่นสิตั้งตรงเนาะดิ่งเลยขาตั้งตรงเลย
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ขาใหญ่ครับพี่น้อง
หน้าผากเพิ่นแม่นเลยเหรอ
แม่นเลยเนาะ
ครับแม่นหน้าลูกสามหน้าหน้าสามหนึ่งเลย
ลูก เค เอฟสามหนึ่ง อืม หูดำป้ายหูดำเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาทายืน
โบดครบเครื่องครับ
ครบทุกอย่าง ประกันถกถอนเนาะ
ครับผมประกันให้ครับ
โอ้ยอีนั่นก็เหี่ยวคักเลยน้ำทะเลแตกเลย
เฮ้ย
โอ้ยเนาะไปยืนยืนหยามันเนี่ยมัน <laughs> ผมเป็นหยังครับผมเพิ่นห่วงลูกเพิ่นเนาะ
ห่วงลูกมัน ครับ
เอ้าประเทศนี้ฝากเบอร์
ครับผมเบอร์เอ่อศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
สองสามห้าหกครับ
สองสามห้าหก
ครับผม
เอออิหยังก็ลืมไปแล้ว
อ่าศรีวิไลฟาร์มครับ
สีไฟฟ้าเออเพิ่นอยู่หลังสนามนี่แหละครับอยู่เขื่อนหลังสนามนี่เด้อครับมื้อนี้ครับ
ครับไทยเคลื่อนไทยเคลื่อนโอ้นาเคลื่อนไหมล่ะ
เออ หน้าเขื่อนหน้าเขื่อน โคมเดียวเนาะมื้อนี้เปิดโคมเดียวเนาะ
ครับผม
อยากเปิดตัวอื่นอีกบ่
ตอนนี้ก็ยังมีอีกคนหนึ่งครับงาม
โคมต่อไปเด้อครับลูกบักไดน่ะน้อง
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ไปหลอดครบ อายุสี่เดือนครับนี่
ลูกปีศาจแดงบ่เอ้าเดี๋ยวนะเบิ่งลูกปีศาจแดงก่อนเด้อว่ามันเป็นแนวไหน
ครับผม
เออวะ
ไงเง่าหนาครับ
งามงามงาม ลูกปีศาจแดงเนาะ
ครับผม
โอ้
ไปหลอดครบครับตัวนี้
สวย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  ลูกปีศาจแดงเนาะ
อายุสี่เดือนครับ สูงร้อยยี่สิบห้า
สูงร้อยยี่สิบห้า
ครับ
หูดำเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาขาใหญ่ครับคอขาคอขาใหญ่บดครบเครื่องเลยเนาะ
บวชครบเครื่องครับตัวนี้ ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่างหูดำป้ายหูดำครับ
ครับ
แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตล่ะหูวะ
อ่าตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะ
ครับ
ทรงลูกงามเนาะ
ครับผม
ปีศาจแดงแห่งรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เปิดตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้เปิดแปดสิบห้าครับแม่ลูก
ราคาย่อมเยาเนาะแปดสิบห้าราคาเกษตรกรแปดหมื่นห้าเออพอได้พี่น้องผู้ใดหาไซส์นี่ก็
ครับผม ครับ
อ่าจังค่อยโทรมาเบอร์เมื่อกี้เด้อ
เสื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับแม่กินเก่งอ้วน
แม่อ้วนแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
อ่างใหญ่ดีเนาะแม่เพิ่นเนาะ
สุดยอดครับ กินบ่เลือก
เออสูงประมาณร้อยแม่เพิ่นก็เสียประมาณร้อย
ประมาณสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่นะครับ
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดป่ะ
ครับ ประมาณเดียวกัน
เออโอเคโอเคได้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 อยู่ เอ้าขี่โซ่ได้พร้อมครับพี่น้องเด้อ
งัวกินเฟือง
งัวกินเฟืองนะมันขี่เรื่องเหลืองสิแล้วครับ
แม่น
อ่ะพี่น้องมักก็ยังโทรมาเบอร์เมื่อกี้เนาะ
แม่นครับผมเบอร์เดิม
เออเอาให้มานำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เออสิถ่ายเร็วเนี่ยมื้อนี้เพราะว่าปิดปิดคลิปแล้วสิเฮ็ดงานแล้วครับ สวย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  เอาพี่น้องครับเปิดงัวอยู่ข้างต้นทำสาสนามทิศตะวันตกเนาะ อ่าเป็นงัวเล่เนาะพ่อเนาะแม่เพิ่นเนาะ
เออ
ลูกเพิ่นนี่สมบักได้มาเนี่ยสมในบ้านบ่
สมบอกลูกบอกซีไว้
ลูกซีวายบ่
เออ
โอ้ซีวายครับแม่ขาวให้ลูกแดงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ขาวให้ลูกสีแดงๆ โอ้ย ห้องจะกลับบ้านครับนอกพุ่นเนาะ เอา เปิดเท่าไหร่ละพ่อตัวนี้
สามสี่สามสี่
อยากได้สามหมื่นสี่บ่
เออ ราคาต่อรองกันได้
ราคาต่อรองกันได้เนาะอยากได้สามหมื่นสี่ เออ งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่บ้านน้ำท่วม
บ้านน้ำท่วมคือเก่าเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นสิมักอยู่ทางนี้เด้อบ้านน้ำท่วมครับอยู่ฝั่งต้นคำสา เพิ่นสิมักในรถ
โทรทัศน์นั่น
เออ เดี๋ยวผมทายโครงสร้างเบิ่งครับ ผสมบักผสมบักซีไว้นะพ่อเนาะ แม่สีขาวให้ลูกสีแดงครับผสมซีไว้มาแต่ลูกเป็นตัวผู้ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อ
ฮะ
เปิดราคาเท่าไหร่
สามสี่สามสี่
อยากได้สามหมื่นสี่เนาะ ราคานี่เป็นราคาอยากได้เนาะ
ราคาอยากได้ต่อกันยังต่อรองกันได้
ยังต่อยังต่อได้อยู่เนาะ เออพี่น้องคันคันมากก็จังค่อย โทรมาต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเอาทีนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์
ไม่
โอ้
ไม่ไม่นี่
มีอีกบ่มามามาไป ไปไปไป โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผู้บ่
เออตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่บ่ อ้อแม่น้อยเด้อ
แม่น้อย
แม่น้อยแม่น้อย บ่ถึงปีละมั้งประมาณ บ่เกิน
ฮะ เล็กเดียว
ขายมึงต้นเล็กเงี้ยห้าหนึ่งบอก
บ่เกิน บ่เกินปีบ่
เออเออบ่เกินปี
บ่เกินปีเนาะ เออสีจำปาพี่น้องเด้อสีจำปา
สีโบด
เท่าไหร่ละพอตัวนี้สีโบดบ่
หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
อืม
อันนี้เคิ้นสีโบดบ่
สีโบดสีโบด
เอินโบด
เอาบักจำปาแม่นแนวไหนโอ้อีกอีกตัวนวลเนาะ
จำปา
อ๋อ
นี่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 
จำปาเด้ออันนี้สีโบดเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นสี่พันเนาะ
อืม
อีหยังอีกโอ้ยเอ้า
บ้านน้ำท่วมครับอยู่อ่าตำบลตะโนบ่
ตำบลสโน
ตะโนอำเภออุทุมพรพิสัย
รองนายกบุญ
คุณน่ะ
นี่รองนายก
โอ้ยเพิ่นอยากอายรองนายกคุณน่ะเอาไปที่นี่ ท่านลองฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สามห้าหกสาม
สามห้าหกสาม
เออของหนุ่มเมืองสร้างเด้อ
อ๋อหนุ่มเมืองสร้างเนาะโทรไปนี่เมียรับหรือหรือพ่อรับ
เออ พอรับเดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่ ว่าคันแม่น คันแม่นผู้สาวโทรไปนี่รับรับอยู่เด้ออย่าลืมรับเด้อหามีผู้สาวโทรมาหาอ่าพี่น้องหยอกล้อกันเล่น <laughs> หยอกล้อกันเล่นม่วนครับ ครับคุณพ่อคุณพ่อมันอยู่สุรินทร์เพิ่นมาอยู่แถวต้นน้ำชานี่แหละครับด้านทิศตะวันตก ครับส่วนมากงัวทางทิศตะวันตกบ่สิลามไปกับรถ รถนี่แหละครับผม
อืม
อ่ะให้มากันมื้อนี้พ่อ
อ่า
อ่าครับครับสรุปคือตัวนี้นะไปเบิ่งแม่นี่โคตรแม่ลูกเท่าไหร่ก็
สามสี่สามสี่
สามหมื่นสี่ตัวนี้หมื่นสี่เนาะ
อืม
ตัวนี้หมื่นสี่อ่าได้ยินเนาะพี่น้องเนาะหมื่นสี่ครับสามหมื่นสี่ครับ ครับขอบคุณหลายครับ มาแต่ดึกแต่เดินครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็น เป็นพักผ่อนเพิ่นมาแต่ดึกแต่เดินครับผมนอนอักเดกลากอยู่หลังสนามนี่แหละครับหลายแห้ง เป็นไหนล่ะคือนั่งสั่นล่ะครับเมื่อยบ่
นั่งเมื่อย
โอ้ยมื้อนี้
นั่งบ่ได้ขายงัวครับ
ปาด ปาดพี่น้องครับ
คนคนคนซื้องัวก็บ่มี
เอาวันหวยออกมื้อนี้
มื้อนี้หวยออกเนาะ
แม่นเลขออกเป็นแนวนี้แหละครับ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ท้ายตลาดครับ
แม่นวันเลขออกเป็นแนวนี้ครับ คนก็นั่งงัวก็นั่งพี่น้องเบิ่งอยู่เด้อ เออ
เป็นเลยต้นนอกครับเนาะ
อืม
ต้นในหอยเนาะครับ
พัก กับพักแหน่ธรรมดาล่ะครับผมมื้อนี้ บ่แม่นธรรมนั่งเฉพาะอย่างนี้พู้นยาวไปฮอดต้นต้นยูคาครับนั่ง ในห้อยเปก็นั่งนั่งซุคนครับมื้อนี้ครับ นั่งซุคนเลยมื้อนี้ คันบั้งไฟก็นั่งห่านนานเนาะนั่งห่านนานเกินนะคันสิสู้ก็บ่สู้เด้แต่ขึ้นอยู่
คืนอยู่
นั่นล่ะ
คืนก็จะรวยนี่
เออขึ้นพอจะลอยนี่ขึ้นไปก็ตกป๊อกลงมาบั้งไฟครับงัวกันครับขึ้นแป๊บๆลำดาบบ่ เออห้าครับมื้อนี้สายห้ามื้อนี้ม่วนดอกครับมื้อนี้ครับ
สายห้าครับผม